ตามกฎหมายว่าด้วยคุ้มครองผู้บริโภคนะครับก็คือมีการใช้ นะครับวัสดุที่ไม่ได้คุณภาพนะครับแล้วก็ความผิดกฎหมายว่าด้วยมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม อันนี้ก็คือเช่นเหล็กเส้นนะครับที่ไม่ได้มาตรฐานอุตสาหกรรม นะครับ สี่ก็คือว่าความผิดต่อ กฎหมายด้วยการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าว ก็คือเป็นความผิดที่เป็นบริษัทนอมินีนะครับซึ่งมี บุคคลคนหนึ่งออกมาสารภาพแล้วว่า ยืมชื่อไปใช้นะครับ แล้วก็ความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อรัฐต่อหน่วยงานของรัฐก็คือ คือโครงการนี้คือหัวประมูลเข้าข่ายหัวประมูลนะครับ นะซึ่งผู้กระทำความผิดเนี่ยนะครับเราแบ่งเป็นหลายกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งคือบริษัทผู้รับจ้างก่อสร้างก็คือกิจการร่วมค้า ไอ ที ดี แล้วก็ ซี อาร์ อี ซี ก็คืออิตาเลียนไทยกับ บริษัทไชน่าเลเวลนัมเบอร์สิบประเทศไทยจำกัดกับพวกนะครับกลุ่มที่สองคือบริษัทผู้ออกแบบนะครับก็คือบริษัทฟอรัมอาร์คิเทคจำกัดและบริษัทไมฮาร์ประเทศไทยจำกัดกับพวกนะครับกลุ่มที่สามก็คือบริษัทผู้ควบคุมงานก่อสร้างอาคารก็คือบริษัท พี เอ็น ซิงโคไนจำกัดบริษัทวอและสหายคอนซัลแทนท์จำกัดและบริษัท เค ที Consultant and Management จำกัดนะครับกลุ่มที่สี่ก็คือผู้ว่าจ้างก่อสร้างคือสำนักงานตรวจค้นสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินกลุ่มที่ห้าคือบริษัทผู้จำหน่ายเหล็กในงานก่อสร้างบริษัทที่หกกลุ่มที่หกก็คือ บริษัทผู้จำหน่าย คอนกรีตนะครับในงานก่อสร้าง นะ เนื่องจากว่า บริษัทไชน่านะครับ มีบุคคลที่เป็นนอมินีเนี่ยนะครับเกี่ยวพันอีกหลายบริษัทนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นนะครับ นายโสพลนะครับ มีชัยเนี่ยนะครับถือสัดส่วน สี่สิบจุดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ มีลักษณะเป็นนอมินีทุนจีน นะครับ มีการหุ้นส่วนเนี่ยหลายบริษัทนะครับนอกจากบริษัทไชน่าเลเวลนัมเบอร์สิบประเทศไทยจำกัดแล้ว ยังพบว่า นะครับยังเป็นบริษัท ไฮฮานนะครับจำกัด ประกอบธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์บริษัทยูไนเต็ดสตาร์กรุ๊ปจำกัด ธุรกิจนำเข้าขายปลีกเสื้อผ้าบริษัทสยามไบโอเมดิคอนไซเอนจำกัด ผลิตจำหน่ายนำเข้า อาหารเสริมต่างๆบริษัทไซเบอร์เทเลคอมจำกัด อันนี้ก็คือเครือข่ายคอมพิวเตอร์สื่อสารโทรคมนาคม นะครับอันนี้คือให้เห็นว่าเขาเป็นนอมินีหลายบริษัทนายประจวบนะครับ นะถือหุ้นอยู่ สิบจุดสองศูนย์ ในบริษัทไชน่านะครับก็มีบริษัท เอวาน่าอินเตอร์เนชั่นแนลบริษัทวิวมาร์คประเทศไทยจำกัดบริษัท เอส ที พี Import Export บริษัทโชคนิมิตบิสเนสแอนด์เซอร์วิสบริษัทสตาร์ลาเบลอินเตอร์กรุ๊ปประเทศไทยบริษัทสันติภาพพร็อพเพอร์ตี้ นะครับส่วนคุณมนัสเนี่ยนะครับถือหุ้นส่วนอยู่สามหุ้นนะครับของไชน่ายังเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทนอมินีทุนจีนก็คือบริษัท อี ที พี Import Export ประเทศไทยบริษัทวิวมาร์คประเทศไทยบริษัทสยามไบโอเมดิคอนบริษัท สตาร์ลาเบลอินเตอร์กรุ๊ปบริษัทยูไนเต็ดสตาร์กรุ๊ปอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งเป็นลักษณะของเครือข่ายของเป็นบริษัทนอมินี ดังนั้นเนี่ย จึงเข้าองค์ประกอบความผิดของกรมสอบสวนคดีพิเศษที่จะต้องรับเป็นคดีพิเศษนะครับวันนี้จึงมายื่นเรื่องต่ออธิบดีกรมสอบสวนพิเศษนะครับ
ลักษณะที่เข้าเป็นคดีพิเศษเข้าในเกณฑ์ไหนอะคะ
หนึ่งคดีนี้มีลักษณะของการฮั้วประมูล นะครับ ดี เอส ไอ ก็มีสำนักคดีฮั้วประมูลอยู่แล้วนะครับสอง คดีคุ้มครองผู้บริโภค ดี เอส ไอ ก็มีสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ประกอบธุรกิจคนต่างด้าวก็เข้าข่ายของ ดี เอส ไอ อยู่แล้วนะครับ แล้วก็การที่สร้างอาคารนะครับแล้วมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากก็เป็นอาญาที่ ดี เอส ไอ เขาทำได้อยู่แล้วนะครับ แล้วที่สำคัญที่สุดคือเป็นลักษณะของ การประกอบหลายๆอย่างเนี่ยนะครับ ที่ไม่มีสิทธิ์ทำคดีเอไม่มีสิทธิ์ทำรับเหมาก่อสร้างในประเทศไทยได้นะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ เนี่ยมันจะเข้าข่ายของ ดี เอส ไอ ทั้งสิ้นนะครับทุกประมาณอย่างน้อยสามกองอ่ะของ ดี เอส ไอ นั้นการที่ให้ ดี เอส ไอ มารับเป็นคดีพิเศษเนี่ยจึงมีความเหมาะสมด้วยประการทั้งปวงนะครับ
วันนี้ที่ดำเนินคดีเอ่อร้องให้ ดี เอส ไอ ตรวจสอบ
ไม่ไม่ร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีเลยครับผม
กี่บริษัท
ที่เอ่ยมาแล้วทั้งหมดนะครับ
ประมาณ
ก็ เดี๋ยวอ่านให้ฟังอีกรอบเนาะ
เอาเอาเป็นตัวเลขก็ได้ค่ะ เอาประมาณก็ได้
อ่าก็คือบริษัทผู้รับจ้างก่อสร้างนะครับก็คือสองบริษัทคืออิตาเลียนไทยกับไชน่านะครับกับพวกนะครับบริษัทผู้ออกแบบก็มีสองบริษัท นะครับบริษัทผู้ควบคุมงานก่อสร้าง ก็มีสามบริษัท แล้วก็ผู้ว่าจ้างก็คือสตงนะครับแล้วก็ผู้จำหน่ายเหล็กเส้น ที่ทราบมาตอนนี้มีสามบริษัทนะครับแล้วก็มี ผู้จำผู้จำหน่ายคอนกรีตอันนี้ต้องไปตรวจสอบก่อนนะครับว่าเขาเข้าข่ายไหมเพราะว่า เราดูจากลักษณะของคอนกรีตหน้างานเนี่ยเนื่องจากผมเป็นวิศวกรโยธามาสามสิบกว่าปีเหมือนกัน นะครับ การทดสอบลูกปูนเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่เราทราบว่ามีการตรวจสอบในห้องแลบที่ผ่านตลอดแต่เวลาหน้างานจริงอ่ะวันนี้ก็ต้องให้ทางถ้าสมมตินี้นายรับเป็นคดีพิเศษใช่ไหมครับก็ต้องส่งผู้เชี่ยวชาญเนี่ยไป calling ไม่ว่าจะเป็นเสาเป็นอะไรแล้วแต่หน้างานนะครับ diameter สิบเซนความลึกยี่สิบเซนเอาไปทดสอบ ค่ากำลังอัดของคอนกรีตดูว่ามันได้กำลังอัดของคอนกรีตตามที่ เหมือนกันในห้องแลบไหมถ้ามันไม่ได้ก็แสดงว่ามันมีปัญหาเรื่องการเติมน้ำก็ดีการค่า slump test ก็ดีในการทำงานเนี่ย วิศวกรควบคุมงานเนี่ย ถือว่า เป็นผู้ที่ต้องรับผิดชอบ นะครับ
ในฐานะที่พี่อัดก็อยู่คลุกคลีอยู่ในวงการนี้มาก่อน เท่าที่พี่อัดดูเนี่ยคอนกรีตมันมีพิรุธยังไงบ้าง
มันหนึ่งมันยุ่ย นะมันแตกง่าย แล้วก็ที่เราดูจากภาพสามมิติในการที่เกิดตอนแผ่นดินไหวเนี่ย การระเบิดของเสาเนี่ยมันจะเห็นได้ชัดว่าความ coupling ของคอนกรีตเนี่ยระหว่างคอนกรีตกับเหล็กอะนะครับมันบาง นะมันไม่ได้มาตรฐานแล้วเวลาเหล็กเนี่ยมันไม่เกาะเนื่องจากว่าเหล็กเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องคุณภาพของเหล็กนะครับ
มันคอนกรีตไม่ก่อกับเหล็ก
อ่าไม่เกาะกับเหล็กมันทำให้เกิดระเบิดจากเสาเสากลางลงมาแล้วก็พับมาเป็นชั้นๆอันนี้มันเห็นได้ได้ได้อย่างหนึ่งว่า มันการที่เสาจะรับน้ำหนักได้เนี่ยมันต้องประกอบด้วยเหล็กและคอนกรีตรวมกันให้ได้ค่ากำหนดของที่ผู้ออกแบบออกแบบไว้นะครับ
แต่อย่างเหล็กเมื่อวานนี้ที่ไปทดสอบ มันมี ยี่สิบแปด เส้น เห็นบอกว่ามีสองเส้นที่มันไม่ได้มาตรฐานมันบ่งชี้อะไรได้บ้างคะ
คืออย่างนี้ คือต้องเข้าใจก่อนว่าเหล็กที่ไม่ได้มาตรฐานนะมันเป็นมันเป็นเมนหลักของเสา นะเมนหลักของเสาของอ่า ตัวโครงสร้างสำคัญ อ่าไอ้ส่วนที่เป็นเหล็กเส้นเล็กๆอ่ะพวกเหล็กปลอกพวกอะไรเนี่ยมันมันเป็นแค่องค์ประกอบในการยึดเหนี่ยวยึดเกาะแค่นั้นเองแต่ถ้าเมนหลักมันไม่ได้เนี่ยพอเวลามันเกิดแรงบิดของอาคารเนี่ยมันก็จะหักพอหักปั๊บมันก็ มันก็แตก คอนกรีตไม่ก่อตัวแค่นั้นเอง
อย่างเหล็ก
อธิบายง่ายๆ
ที่เขาบอกว่าไม่ได้มาตรฐานเนี่ยถือว่าเป็น ใจกลางหลักของการปูนซีเมนต์ใช่ไหมคะ
ใช่ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งต้องบอกว่าอันนี้ผมต้องไปดูตั้งแต่ว่าผู้ออกแบบก่อน ว่าผู้ออกแบบเนี่ยออกแบบผิดพลาดไหม ต้องเข้าใจก่อนนะเวลาพวกเราเป็นวิศวกรเนี่ยการออกแบบเนี่ย นะครับผู้สถาปนิกออกแบบมาเราเป็นวิศวกรผู้คำนวณเนี่ยจะต้องเผื่อไว้อย่างน้อย สองจุดห้า เท่าอยู่แล้วโอกาสที่อาคารจะพังลงมาเนี่ย น้อยมากพูดตรงน้อยมากเพราะว่าการออกแบบค่า วิศวกรเนี่ยมันจะต้องออกแบบไว้เผื่อ สองจุดห้า เท่านะครับ safety load อ่ะดังนั้นตัวนี้มันมันจะพังง่ายๆไม่ไม่น่าเป็นไปได้
สองจุดห้าเท่านี่มันมีค่าอะไรอะค่ารับน้ำ
ค่าที่ว่า safety ก็คือว่าค่าเผื่อน้ำหนักอะไรสมมติว่าน้ำหนักพื้นเนี่ยนะครับเวลาเขาเผื่อเนี่ยสมมติร้อยกิโลกรัม นะเขาจะดีไซน์ไว้สามร้อยอ่าน้ำหนักที่ที่บรรทุกเนี่ยร้อยหนึ่งยกตัวอย่างนะครับแต่เราออกแบบว่าสามเท่าก็คือสามารถรับน้ำหนักได้สามร้อยแต่พื้นจริงๆมันเพียงแค่ร้อยเดียวอย่างเงี้ยมันก็เผื่อไว้แล้วนั้นโอกาสที่จะพังอ่ะมันไม่มีทางไปไปได้ใช่ไหมทีนี้มัน เนื่องจากโครงการนี้เท่าที่เราได้คุยกับทางบริษัทไชน่าเลเวลเนี่ยตัวแทนเขาเนี่ยเมื่อปีที่แล้วต้นปีเนี่ยมีการจ่ายใต้โต๊ะร้อยล้านบาทให้กับคนคนคนคุมงานนะครับดังนั้นเราจึงเชื่อว่าขั้นตอนแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันไม่น่าจะถูกต้องไม่น่าจะตรงกับที่มีการก่อสร้างจริงเกิดขึ้น นะครับเพราะไม่นั้นเนี่ยเหล็กที่ไม่ได้คุณภาพพวกนี้มันจะต้องเมื่อส่งมาที่หน้างานเนี่ยนะครับ ผู้ควบคุมงานเนี่ยนะของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินก็ดี consult ก็ดีจะต้องตัดชิ้นส่วนพวกนี้ส่งไปทดสอบก่อน ถ้าแล้วทำไมถึงหลุดไปอยู่ในเสาได้อยู่ในโครงสร้างของ ของอาคารหลังนี้ได้ถูกไหมครับมันทำให้เห็นแล้วก็เหล็กพวกนี้จะเป็นเหล็กลักษณะเหล็กรีดซ้ำนะครับซึ่งมันไม่มีคุณสมบัติที่จะมารับ โครงสร้างแบบนี้ได้
ขออนุญาตย้อนกลับไปเรื่องจ่ายร้อยล้านบาทอีกครั้งได้ไหมคะพอดีมาไม่ทันเขาที่อาจช่วยเล่ารายละเอียด
คือเนื่องจากว่าบริษัทไชน่าเนี่ยผู้บริหารเขาเนี่ย ได้มีการเจาะจงมาจากประเทศจีนนะ โดยที่เขาก็ได้เอาเอกสารเนี่ยที่ผมบอกอะโครงการรถไฟฟ้ากรุงเทพหนองคายแล้วก็เรื่องของตึกอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเนี่ย มาพบผมเพื่อที่จะจ้างผมเนี่ยเป็นที่ปรึกษา เพราะว่าตอนนั้นเขาเกิดความขัดแย้งระหว่างอิตาเลียนไทยกับบริษัทไชน่าเรื่องของการบริหารงาน management ในในโครงการทั้งสองโครงการแล้วก็ได้มีการทะเลาะกันแล้วก็หยุดหยุดหยุดทำงาน เป็นช่วงๆไปเพราะเนื่องจากว่า บริษัทจีนเนี่ยเขาไม่เคยทำงานในบริษัทไทย นะครับดังนั้นการบริหารงานเนี่ยเหมือนกับการขออนุมัติแอปปุ๊บในการเทคอนกรีตเนี่ย เขาก็ไม่เคยทำในประเทศจีนใช่ไหมครับแต่ว่าบ้านเรามันต้องทำ ทำเพื่อให้วิศวกรควบคุมงานตรวจสอบเพื่อจะขออนุมัติอย่างผูกเหล็กเงี้ยผูกเหล็กเสร็จแล้ววิศวกรควบคุมงานก็ต้องไปตรวจดูว่าเหล็กเนี่ย ผูกตรงตามแบบไหมถ้าไม่ตรงเขาก็ไม่ให้เท แล้วเข้าแบบตามแบบไหมถ้าไม่ตรงเขาก็ไม่เทได้ขนาดความกว้างความยาวไหมเนี่ยทีนี้บริษัทจีนเนี่ยเขาไม่เข้าใจหรอกเพราะว่าเขาไม่เคยมาทำงานในเมืองไทยต้องเข้าใจก่อนว่าอันนี้เป็นงานแรกของเขาของอิตาเลียนไทยกับของของไชน่าหรือว่า Number Ten Thailand จำกัด
เขาก็เลยมาปรึกษาให้เป็นที่ปรึกษา
คือจะจ้างเราเป็นที่ปรึกษาแต่เนื่องจากว่า พอมีการเอ่ยเงินเรื่องร้อยล้านเนี่ยต้องมีการจ่ายใต้โต๊ะเนี่ย เราไม่เอา เพราะเราบอกว่าถ้าจะทำกับเราต้องต้องไม่มีการจ่ายเงินใต้โต๊ะให้ใคร เพราะว่ามันเป็นการผิด
เองเหรอคะว่าเขาจะจ่าย
ไม่ไม่เขาเล่าให้เราฟังว่าเขาเขาถูกเนี่ยต้องจ่ายเงินอ่ะใต้โต๊ะในอาคารของสตง หรือโครงการรถไฟฟ้าเหมือนกันก็ต้องมีการจ่ายเงินให้กับผู้ควบคุมงานเพราะไม่ฉะนั้นเวลาที่จะไปขอไอ้ปุ๊บเนี่ย มันมันต้องมาแก้ไขไงซึ่งมันจะหมดมากกว่าต้องบอกกันที่ว่าต้องหมดมากกว่าเพราะว่าถ้ามีการสั่งให้แก้ไขนะครับหรือให้มีการรื้อทำใหม่เนี่ย มันจะเสียเวลาเสียเงิน ดังนั้นก็มีการจ่ายใต้โต๊ะเป็นเงินสด
เป็นลักษณะของการจ่ายไปแล้วหรือมาปรึกษาเราก่อนที่จะจ่าย
จ่ายไปแล้วบางส่วน
เต็มจำนวนไหมคะ
ก็ร้อยล้านอ่ะ
ร้อยล้านให้กับทั้งสองโครงการเลย
เฉพาะโครงการสตง ที่เขาเล่าให้ผมฟังนะครับ เพราะส่วนของรถไอ้เนี่ยรถ ยังไม่ได้ทำอะไร ตอนนั้นยังไม่ทำอะไร
แล้วหลังจากนั้นเขามีการมาปรึกษาอะไรเพิ่มเติม
ไม่ก็หลังจากที่ตกลงกันไม่ได้แล้วก็เราก็ไม่รับเพราะว่าเนื่องจากมันไม่ตรงไปตรงมาอืม แล้วก็เขาก็หายไปแต่นี่ผมมาให้ดูว่าถ้าไม่ได้มาคุยกับผมเนี่ยผมคงไม่มีเอกสารพวกนี้มาโชว์วันนี้ครับ